อันนี้คือคลิปที่ส่งมาตะกี้
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปผมว่าความเข้าใจของเด็ก Gen Z ยุคผมเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันมันไม่ได้ impact หรือซึ้งใจกับเราขนาดเมื่อก่อนนะฮะ
ก็เขาไม่ได้ให้ให้ซึ้งใจแล้วยืนไงเขารู้สึกว่าแสดงความเคารพไงเพราะเรารักเราศรัทธาแล้วเขาก็เขียนว่าให้ยืนด้วยแล้วเราก็แสดงความเคารพความจงรักภักดีด้วยการยืนไง
ผมว่าความเคารพความศรัทธามันออกมาจากใจครับมันไม่ได้ออกมาจากการกระทำผมคิดว่าถ้าถ้าผมรักและเคารพผมก็รู้ตัวเองอยู่ในใจอยู่แล้วผมรักและเคารพผมก็คงไม่ได้บอกหรือว่าทำท่าให้ใครรู้แต่สำหรับผมยุคผมเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกถึงการกระทำอะไรที่ว่าจากเหล่าท่านนะครับ
เคลียร์เรื่องนี้ก่อนไหมยูไม่รู้จักพระราชกรณียกิจหรือเพราะยูไม่เห็นพระราชกรณียกิจไม่รู้ไม่เห็นแสดงว่าไม่มีหรอ
ก็คือผมเห็นดีว่าในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นท่านทั้งหลายหลายคนเขาก็มีโครงการนู้นโครงการนี้ผมผมเห็นแล้วแต่ผมไม่ได้สัมผัสมันด้วยตัวเองผมไม่รู้ว่าได้ประโยชน์จากเรื่องนี้หรือเปล่าผมเลยไม่อินครับ
นั่นหมายความว่าถ้าไม่เกี่ยวกับตัวเทนเองอยู่กับตัวยูเองยูไม่ถือว่าไม่อินเลย
อ่าใช่ครับมันมันดูเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับผมถ้าพูดพูดตามตรง
อ๋อ แล้วไม่คิดว่าจะต้องเคารพเลยเหรอ
ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่เคารพครับแต่ทำไมผมต้องยืนผมก็ต้องผมก็สงสัยว่าทำไมต้องยืน
มันขัดใจมากเลยการยืนแค่ไม่กี่นาทีอะไม่รู้จักบุญคุณไม่รู้จักสำนึกพระมหากรุณาธิคุณเลยเหรอ
ผมไม่ผมไม่ขัดใจนะครับพี่ก้องคือใครยืนผมไม่ขัดใจเลยผมขอนั่งคนเดียวจะยืนทั้งโรงหนังก็ได้ผมขอนั่งคนเดียวก็ได้แค่นั้นเองเลย
แต่ยืนมันไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเยอะเลยนะยืนแบบแสดงความเคารพเหมือนที่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราทำตามกันมา
ก็ยุคสมัยเปลี่ยนแล้วครับการแสดงความเคารพมาจากความรู้สึกดีกว่า
อ๋อ
ยุคสมัยมันเปลี่ยน
อันนี้เรื่องอะไรครับเนี่ย บูลลี่มารยาทสากล ป้าบ้านไหนที่ ที่บอกลูกตามปากตัวเองมาประโยคแรกผมก็งงแล้ว คืออะไรวะป้าบ้านไหนที่ที่บอกลูกตามปากตัวเองลูกเติบโตมาเป็นคนไม่มั่นใจตัวเองได้นะ What the f- เรื่องนี้สำคัญถ้าผมพูดคนที่ไม่รู้ระบบสากล ก็จะไปพูดกับชาวต่างชาติคนอื่นหรือลูกตัวเองได้ดีผมถือว่าเป็นหน้าที่ที่จะทำให้คนไม่รู้ตระหนักรู้ได้ เขาจะได้กระจายไปบอกลูกหลานหรือพ่อแม่ตัวเอง ไม่ทำแบบนี้กับคนอื่นเป็นเรื่องที่ไม่สมควร คือโพสต์เนี้ยมันเอ่อมีคนส่งโพสต์นี้มาให้ผมทางเพจ Facebook แล้วก็เขาก็ถามว่าเออพี่บ่วงมีความเห็นกับโพสต์นี้ว่ายังไงครับเออผมอ่านมาจนถึงประโยคนี้แล้วผมยังจับใจความอะไรไม่ได้เลยว่าเขาเขาต้องการจะสื่ออะไร ไหนลองมาดูเอ่อในรูปได้ไหมว่ารูปนี่คืออะไรเนี่ย คุณฟูจิคะหนวดเครายาวไปนะคะโกนได้แล้วค่ะอ๋อก็คือเหมือน มีคนมาพูดถึงหนวดเคราบอกว่ายาวเกินไปแล้วโกนได้แล้วเออการวิจารณ์รูปลักษณ์ของคนอื่นเช่นหนวดเคราน้ำหนักผิวพรรณไม่เหมาะสมเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวนะครับที่อเมริกาถ้าคุณพูดว่า you should shave ถือว่าเป็น body shaming แบบผิดมารยาทและอาจโดนมองว่าไม่เคารพสิทธิส่วนตัว ที่ยุโรปการบอกให้คนอื่นต้องเปลี่ยนอะไร รูปลักษณ์ถือว่าไม่สุภาพที่ญี่ปุ่นการทักรูปร่างแบบนี้ถือเป็นล่วงเกิน คนญี่ปุ่นเขาจะหลีกเลี่ยงคำพูดที่บอกให้คนอื่นทำอะไรกับร่างกายตัวเองถือเป็นการละเมิดพื้นที่ส่วนตัวนิสัยทักเรื่องร่างกายคนอื่นคุณคิดว่าโอเคหรือครับอ๋อผมพอจะเข้าใจแล้ว คือเจ้าของเพจ Facebook เพจนี้ไม่ใช่คนไทยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคที่ใช้มันก็อาจจะอ่านแล้วงงๆใช่ไหม ผมเข้าใจถูกไหมอาจารย์ฟูจิไม่ใช่คนไทยเขาเป็นคนญี่ปุ่นที่ก็พอพูดไทยได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบว่าเจ้าของภาษาไม่ได้คล่องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะอ่านแล้วจะพยายามทำความเข้าใจแล้วกันแต่ผมว่าหลักๆที่เขาต้องการจะสื่อก็คือ คุณไม่ควรจะไปพูดถึงรูปลักษณ์คุณไม่ควรจะไปวิจารณ์รูปลักษณ์ของคนอื่นอะไรแบบนี้นะใช่ไหมอ่าคือการการพูดถึงรูปลักษณ์ของคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สมควรผมรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปจะมีคนเกลียดผมมากขึ้นแต่มันก็คือหน้าที่ของผมที่จะต้องบอกให้รู้จักมารยาทประเทศไทยจะได้ดูหล่อดูเป็นสุภาพบุรุษมีความเนี๊ยบประเทศอื่นจะได้ยกย่องประเทศของเราเหมือนผู้ดีอังกฤษล้อเลียนด่าว่าเตือนคนอื่นมันหมดยุคสมัยไปแล้วครับจำไว้สิ่งที่คุณพูดแต่คนฟังไม่พอใจถึงจะหวังดีก็ตามถือเป็นการบูลลี่อย่าไปคิดว่าตัวเองหวังดีมันคือการบูลลี่น่าสนใจนะผมมีคำถามถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้เตือนคนอื่นแต่คุณเลือกปฏิบัติอันนี้ถือเป็นการบูลลี่ปะคืออายกตัวอย่างคืออาจารย์เขาบอกว่าถ้าคุณไปวิจารณ์คนอื่นเนี่ยอันนี้เป็นเป็นการบูลลี่นะอย่างเช่นคุณบอกว่าเอ้ยช่วงนี้ผมยาวแล้วผมเผ้ารุงรังตัดผมหน่อยหรือว่าเฮ้ยช่วงนี้อ้วนๆนะเนี่ยออกกำลังกายหน่อยอ่าแบบนี้บูลลี่อ่าแบบนี้มันชัดเจนคุณไปวิจารณ์คนอื่นแต่ถ้าสมมุติคุณไม่ได้วิจารณ์แต่คุณเลือกปฏิบัติสมมุติคุณเปิดร้านอาหารคุณบอกว่าใครผมยาวดูรกรุงรังคุณไม่ให้เข้าอันนั้นหนักกว่าเดิมไม่มีมารยาทหนักกว่าเดิมเหรอแล้วคำถามต่อมาถ้าไอ้แบบนั้นไม่มีมารยาทหนักกว่าเดิมอย่างนี้ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นที่เขาไม่ให้คนสักเข้าไอ้แบบนี้หนักกว่าเดิมปะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ฟูจิบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยแค่ทักรูปร่างหน้าตาก็ถือเป็นการล่วงเกินแล้วเออแบบนี้ที่ออนเซ็นญี่ปุ่นนี่ถือว่ายังไงอ๋อแล้วแต่สถานที่ถ้าเป็นกฎสถานที่ไม่เหมือนกันแบบนี้ผมสามารถเปิดร้านอาหารแล้วก็บอกว่าไม่ต้อนรับคนอ้วนได้ใช่ไหมถือว่าไม่เป็นปัญหาคือผมผมห้ามล้อคนอ้วนห้ามล้อคนอ้วนล้อไม่ได้แต่ว่าสามารถตั้งกฎได้ว่าไม่ต้อนรับคนอ้วนแบบนี้ไม่ถือเป็นการเลือกปฏิบัติถือเป็นการตั้งกฎกระทรวงพาณิชย์เข้าโดนเลยเหรอได้นะไม่ถือเป็นการเหยียดสมมุติผมเปิดร้านส้มตำแต่บอกว่าห้ามคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามารับประทานอาหารในร้านไม่มีปัญหาไม่ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติถือเป็นการตั้งกฎของร้านทำได้ครับกฎของคุณ อืมที่ของใครคนนั้นตั้งกฎได้แบบนี้โรงหนัง ก็ที่ของเจ้าของโรงหนังทำไมตั้งกฎว่าต้องยืน เคารพดันมีคนไม่ทำตามกฎฮะไอ้พวกนั่งไอ้พวกนั่งในโรงหนังอ้าวทำไมอย่างนี้เป็นการบอกว่าไม่มีกฎอย่างนี้ในในในกรณีก่อนหน้านี้ผมบอกได้ไหมว่าแบบมันก็ไม่ใช่กฎหมายนะมึงเปิดร้านแล้วมึงบอกว่าห้ามคนอ้วนเข้าแต่กูอ้วนกูก็เข้าได้มันไม่ใช่กฎอ่ะไม่เป็นกฎเหรอมึงมีสิทธิ์อะไรมาตั้งกฎมึงไปแค่แบบว่าเจ้าของร้านมึงมีสิทธิ์ตั้งเป็นกฎหมายเหรอเขาขอความร่วมมือเหรอก็คือจากที่ผมทำความเข้าใจคืออะไรที่คุณเห็นด้วยคุณบอกว่ามันเป็นกฎอะไรที่คุณไม่เห็นด้วยคุณก็แถว่ามันเป็นการขอความร่วมมือแบบนี้เหรอเออเรื่องนี้เราเราแยกแยะอะไรว่า แยกแยะยังไงว่าอันไหนอันไหนเป็นกฎอันไหนเป็นการขอความร่วมมือ ต้องมีการเขียนไว้ชัดเจนว่าขอความกรุณาหรือว่าบังคับทำอืมแล้วงี้ไอ้พวกร้านอาหารที่แบบว่าใช้คำว่าระเบียบการแต่งกายอะไรแบบเนี้ยอันนั้นเป็นกฎเป็นระเบียบหรือว่าเป็นการขอความร่วมมือกฎร้าน dress code เป็นกฎของสถานที่อืม มาไม่ทำได้ไหมถ้าสมมุติว่าไม่ทำเจ้าของร้านมีสิทธิ์แบบว่าไม่อนุญาตให้เข้าไหมพี่จะใช้คำว่าห้ามหรือขอความร่วมมืออ่าถ้าเขาไม่ได้เขียนว่าห้ามหรือขอความร่วมมือเลยเขาเขียนแค่เขาเขียนแค่กฎระเบียบแบบเนี้ยเป็นแบบ dress code ถ้าสมมุติว่าเจ้าของร้านตั้งกฎผมเข้าไปในร้านเจ้าของร้านมีสิทธิ์ใช้กำลังที่จะแบบว่าบังคับผมออกมาจากร้านปะอันนี้ถือว่าทำได้ถูกต้องตามกฎหมายปะ
แบบนี้เข้าร้านหนังสือแล้วมีป้ายห้ามแกะอ่าน ผมเป็นหมาก็แปลว่าทำได้สินะครับ
เออเป็นหมามันแกะหนังสือได้เหรอกฎไม่ขัดต่อหลักกฎหมายเจ้าของสถานที่ก็มีสิทธิ์ไงก็คือเจ้าของสถานที่สามารถใช้กำลังได้ถ้ากฎมันไม่ขัดต่อหลักกฎหมายอ่ะอย่างอายกตัวอย่างตะกี้เลยไอไอเรื่องของร้านหนังสือสมมุติว่าหนังสือแม่งถูกห่ออยู่หนังสือถูกห่ออยู่แล้วร้านแม่งเขียนว่าห้ามแกะห่อหนังสือจนกว่าจะจ่ายเงินซื้อแบบเนี้ยแล้วคุณเดินเข้าไปแล้วก็แกะห่อหนังสือเลยทำกฎเอ่อทำทำขัดขืนกฎชัดเจนคุณสามารถใช้กำลังในฐานะเจ้าของร้านได้ปะแบบว่าเพื่อที่จะแบบว่าลากผมออกไปถ้าผมไม่ออกอ่ะคุณแบบพูดด้วยคำพูดแล้วผมไม่ออกใช้กำลังผิดกฎหมายก็คือต่อให้ถึงขั้นแบบว่าทำลายทรัพย์สินแล้วก็ไม่ได้ต้องแจ้งความถ้าสมมุติว่าผมสามารถเข้าไปแบบว่าแกะห่อหนังสือแกะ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 แล้วพอเขาจะไปแจ้งตำรวจผมก็วิ่งหนีออกไปแบบนี้ได้จับไว้ได้เอาสรุปใช้กำลังจับไว้ได้มีกล้องกล้องมันจะวิ่งตามไปจับผมเหรอ บ่วงวิ่งช้าต่อให้ผมวิ่งช้ากล้องมันก็วิ่งตามไปจับผมไม่ได้ปะ สรุปขอบเขตมันอยู่ตรงไหนขอบเขตคือตั้งกฎได้แบบห้ามคนอ้วนเข้าแบบนี้ทำได้
พูดมากะว่าบ่วงแรดลักกี้จัดการดิ
ใช่ไหมสรุปได้นะถ้าทำแล้วมันลดจำนวนลูกค้าเขาจะทำทำไมระบ่วงเอ้าก็อย่างบ่อออนเซ็นที่เขาห้ามไม่ให้คนสักเข้าอ่ะอันนี้มันไม่เป็นการลดจำนวนลูกค้าเหรอถ้าสมมุติมีคนสักเข้าไปมันก็อาจจะเพิ่มจำนวนลูกค้าได้นะโดยเฉพาะว่าปัจจุบันเนี่ยการสักมันก็สักกันแพร่หลายลูกค้าคนอื่นไม่สบายใจเอาอย่างนี้ผมไม่ให้คนอ้วนเข้าร้านก็กรณีเดียวกันอ่ะกลัวลูกค้าคนอื่นไม่สบายใจเออคนอ้วนเข้ามานั่งในร้านมันจะแบบทำให้ลูกค้าคนอื่นมีปัญหาก็ทำได้ดิ สรุปเรื่องนี้คือเราควรจะรู้จักมารยาทเราไม่ควรไปตำหนิเราไม่ควรไปติรูปลักษณ์ของคนอื่นแต่ว่าเราสามารถตั้งกฎไม่ถือเป็นการเหยียดไม่ถือเป็นการแบ่งชนชั้นสมมุติผมเปิดร้านอาหารแล้วผมกำหนดว่าห้ามคนจนเข้ามากินแบบนี้ก็ได้ห้ามแบบว่าคนอ้วนเข้ามาหรือแบบห้ามคนที่อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่เดิมก็คือเข้าไม่ได้แบบนี้ก็ถือว่าไม่เป็นการเหยียดทำได้เหยียดนะอันนี้เอ้าสรุปได้หรือเหยียดเชิญทำทำได้นะเหยียดแบบไม่ผิดกฎหมายเอ้าสรุปมันเหยียดหรือไม่เหยียดก็คือทำได้แต่ว่าอาจจะไม่ควรทำเพราะว่ามันเป็นการเหยียดแบบนี้เหรอได้ก็แย่แล้วโเหมือนกรณีห้ามไรเดอร์เข้าร้านป่ะเออน่าสนใจนะกรณีห้ามไรเดอร์เข้าร้านก็ทำได้ห้ามคนจนจะขอดูสลิปเงินเดือนเหรอก็ต้องแต่งตัวแพงๆมาแต่งตัวหรูๆมาถือกระเป๋าแบรนด์เนมเงี้ยใช้ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดแบบ Pro Max ได้ไหมใครบอกได้ก็แย่แล้วอ้าวสรุปไม่ได้เหรอโอ้โหสรุปไม่ได้นะของปลอมมาตรวจไง ของปลอมให้เข้านะอุตส่าห์ปลอมตัวมากฎไม่เลือกปฏิบัติใครไม่ทำตามก็โดนเป็นตรรกะมาบัญญัติไว้ก่อนแล้ว ขึ้นกับสิทธิ์ของเจ้าของสถานที่ถ้าเรามองว่ามันเป็นการเหยียด
ห้ามคนชื่อขาวแสดงความคิดเห็นได้ไหม
เฮ้ยโหอันนี้เหยียดหรือเปล่าเราก็แค่เข้าโซนนั้นไม่ได้ ไม่งั้นคนรวยก็เหยียดทั้งโลกด้วยโรงแรมคืนละแสนอืมไอโรงแรมคืนละแสนนี่มันไม่ได้เป็นการห้ามไง ใครมีเงินก็เข้าได้หมดแต่ว่าถ้าบอกว่าแบบโรงแรมนี้คือต้องมีแบบบัตรวิดดอมอะไรเงี้ยอาจจะถือเป็นการเหยียดหรือเปล่า